HOKA Fly Run จะเป็นยังไงบ้าง ไปตามกันเลย เย้ มาสัมภาษณ์นักกีฬา HOKA นะครับ
ครับผม
ผมวิ่งตามมันเหนื่อยมากเลยเครป
ครับผม
ใส่รองเท้ารุ่นอะไร
รุ่น Hoka Mach หกครับ
HOKA Mach Six
ครับผม
อ่าเป็นยังไงบ้างครับ
feel แบบเบาดีครับ นุ่มไหลครับ
feel เบา นุ่มไหล
ครับ
ปกติใส่คู่นี้แล้วประมาณ pace เท่าไหร่ ได้ feel แบบนี้
ประมาณสี่ครึ่งครับ
สี่ครึ่งนะ
ครับผม
โอเค
ครับ
อาเซก
ครับผม
ใส่รุ่นไหนครับ
ตอนนี้ใส่ Hoka Rincon สี่ครับผม
Rincon สี่
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง Rincon สี่
feel คือรอบขาไหลๆนุ่ม
นุ่มไหม
นุ่มครับ นุ่มแล้วก็เบา
อ่า
ใส่สบายครับหน้าเท้ากว้าง
โอเค
ครับ
ปกติซ้อม pace เท่าไหร่
ก็ถ้าใส่ Rincon ก็ประมาณสี่กว่าครับ
สี่กว่าเหมือนกัน
ครับ คือรอบขาไหลๆดีครับ
เออ อ่าโอเค ขอบคุณมากครับ สองคนเสกกับเครป
ครับผม
พวกหัวแถวเข้ามากันแล้วเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ปกติเนี่ยครับ เวลามาวิ่งเป็นเพื่อนเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเนี่ยนะครับคำพูดที่เราจะพูดตลอดเวลานะครับ นั่นก็คือคำว่าอะไร
เส้นสามนะคะ
วิ่งเร็วไปไหนวะ
จะวิ่งเร็วไปไหนวะ เส้นที่สาม
ช้าหน่อยดิ
เส้นที่สามฝั่งนู้นเลย
เส้นที่สาม เส้นที่สามขอบคุณครับ
สามเดือนของทวีรักคุณ
เออ เนี่ย ทุกครั้งเวลามาวิ่งกับเพื่อนมากันเป็นกลุ่มนะครับ สิ่งคำพูดที่เราจะพูดติดปากกันทุกครั้งเลยก็คือว่า จะวิ่งเร็วไปไหนวะ ใช่ไหม
ใช่ ไปไหนครับ
วิ่งเร็วไปไหนฮะ บอกสิ
อยากรีบกลับไปหาภรรยาครับ
โอ้โห
หน้ากระโดดถีบสองตีนจริงๆเลย
โอ้โห
ไม่รู้ผมไม่มี ผมหิวข้าว
จริงๆแล้วเราหิวข้าวเราอยากกลับไปกินข้าวแล้วเออเรากำลังเข้าเส้นชัยนะครับ เราไม่ได้รีวิวอะไรเยอะเพราะว่าสวนรถไฟเราก็มาวิ่งกันบ่อยอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังเส้นชัยกันว่าเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเพื่อนวิ่งเร็วบอกว่า
ถ้าเพื่อนวิ่งเร็วไปบอกว่าอะไรฮะ
วิ่งไปไหน เร็วไปไหน
จะเร็วไปไหนห้าโลตลอดไป วิ่งสิบโลไปเข้าเส้นชัยกัน เข้าเส้นชัย เข้าเส้น ชัย
กินแล้วเนี่ยกล้ามเขาจะปูดขึ้นมากเลยนะถอดเสื้อเลยโดนเลยเพราะว่าคิดถึงเฮียไม่เจอเฮียนานมากคิดถึงมาก เจอแต่ตามโซเชียล เจอแต่เมียเฮียครับผมเจอกับพี่ตูน
เป็นยังไงคะ
นะครับ
แก๊งนี้ทำไมอันนี้ซับน้ำตาหรือซับเหงื่อ
ชาครับนี่ ชาครับ
ฮะอันนี้อันนี้อันนี้แก๊งนึงนะ
โอ้ยอยากอยากกินชาเย็นที่คนขายไม่เย็นชาเออคนขายไม่เย็นชาแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสโอเค
บินเร็วบินเร็วบินบินบิน บินเข้าเส้นชัยบินเข้าเส้นชัย
ได้เลย ได้เลยครับจิกไฮโปรตีนรับฟรี
เชียร์
Pocari Sweat รับฟรีเช่นเดียวกันนะครับอะมิโนไวทัลดื่มเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อ เพราะเขามี BCAA ช่วยฟื้นฟูนะครับ สภาพกล้ามเนื้อให้เราแข็งแรงนะครับต่อไปครับ
แจกรางวัลกันด้วยนะครับ
ศูนย์หกหกสามครับศูนย์หกหกสามศูนย์หกหกสามอยู่นะครับศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งครับยกมือเลยยกมือนะศูนย์สี่เจ็ดหนึ่ง
อ่ะ